ซีนที่มันเป็นซีนเล่นบาสนะครับอันนี้มันมีในนิยายไหมฮะ
ก็
ไม่มี
ไม่ม
โอ้ยขอบคุณโอ้ยขอบคุณมินแบบชอบซีนนี้มากๆเลยครับแบบขอบคุณทั้งพี่
ี
เอามาจากมีนเอามาจากมีนนี่แหละ
จ๋าแล้วก็ทีมงานนะฮะ <laughs> แต่แบบทางของมีนเลย
ใช่ใช่ เรารู้สึกว่าเออให้มันเป็นทางของมีนไปเลยดีกว่า
ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยพี่แต่ซีน
แล้วตอนแรกมันเป็นอะไรอะพี่จ๋า
อะไรนะ
ตอนแรกอะครับเป็นอะไรอะ
ในนิยายเหรอคะ
ใช่ครับ
ในนิยายก็ไม่ได้เป็นอะไรก็เป็นการพูดกัน แล้วทีเนี้ยทีมทีมบทเขาก็ เขียนเขียนมาเรื่องว่า คือ dialogue คุณพลอยที่ทางทีมบทเขียนมาน่ารักมากที่บอกว่าไม่มีคิวแล้วค่ะพลอยมีคิวให้พี่สวิตคนเดียวอะไรนั่นน่ะ ก็เอ็นดูไงแต่ว่าเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเราจะสวม action ลงไป สักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะทำให้แบบ มันก็น่าจะทำให้ฉากนี้เป็นแบบอะไรที่จดน่าจดจำอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าเอาตัวเอาตัวของมีนเข้ามาบวกด้วยอะไรเงี้ยก็เออ
โอ้ยดีเลยพี่จ๋า
แต่ว่าต้องยอมรับว่าพี่วุ้นแบบดีไซน์ซีนออกมาสวยจริง
ใช่ครับสวยมาก
อ่า
สวยจริง
ทั้งแสงทั้งสปอตไลท์ข้างนอก
ให้หนูย่อนานมาก
เนาะ ดีดี